หน้ามันนะฮะ ไม่ใช่ละ ถือว่าเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่ต้องการเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้นะฮะ เพราะการที่เราหน้ามันเนี่ยทำไมครับ หน้าเราต้องเป็นสิว บางคนก็เป็นกระเป็นฝ้า บางคนก็เป็นเพดานนะฮะ มีฝ้าก็ต้องมีเพดานสิครับถึงจะถูกจริงไหมแต่เอาเป็นว่าวันนี้ทางช่อง PjMok นะครับจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของหน้ามันนี่นะครับ จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม PjMok Channel วันนี้นะครับทางช่องจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ สิบเอ็ด วิธีลดความมันบนใบหน้าของเรา จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ วิธีแรกนะฮะใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าสูตรขจัดไขมันท่านผู้ชมครับปัจจุบันนี้เครื่องสำอางเราเนี่ยมีอยู่มากมายเลย มีทั้งสูตรกลางวันกลางคืน ก่อนนอนหลังนอนก่อนอาหารหลังอาหารมากมายเลยทีเดียวนะครับซึ่งแต่ละสูตรนะครับจะมีความแตกต่างกับเนื้อครีมค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วเราควรจะเลือกซื้อเนื้อครีมให้ถูกกับเราโดยการอ่านฉลากข้างซองก่อนซื้อนั่นเองฮะ และต้องบอกก่อนนะครับว่าครีมพวกนี้นะครับสามารถลดความมันบนใบหน้าของเราได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าบางตัวนั้นก็มีกันแดดให้เบ็ดเสร็จเลย ปัจจุบันนี้นะครับครีมพวกนี้มีสารป้องกันมากมายเลยก็ว่าได้นะฮะ อย่างเช่น ป้องกันความมันฝ้ากระ หรือว่าสำหรับบางคนที่ผิวเนี่ยไวต่อแสงแดดนะครับครีมพวกนี้ก็สามารถช่วยได้แบบเยอะมากเลยก็ว่าได้นะฮะ นอกจากนี้นะฮะสารบางตัวเนี่ยยังมีสารที่ป้องกัน ยู วี อีกด้วย อย่างเช่น เอส พี เอฟ และ พี เอ บวกบวกนั่นเองครับ ซึ่งเรานะฮะในฐานะผู้บริโภคสามารถอ่านจากฉลากข้างซองได้เช่นเดียวกันครับผม เรื่องที่สองนะฮะระวังเรื่องของแสงแดด ปัจจุบันนี้นะครับแสงแดดบางตัวเนี่ยมีผลระคายเคืองต่อผิวหนังเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้นะฮะบางคนเนี่ยเวลาโดนแสงแดดปุ๊บทำให้เกิดสิวฝ้ากระและโรคต่างๆตามมาครับอย่างเช่นโรคมะเร็งผิวหนังนั่นเอง นอกจากนี้นะฮะแสงแดดเนี่ยยังทำให้เรานั้นมีอาการหน้าหมองคล้ำอีกด้วย วิธีที่สามนะครับคือการดื่มน้ำสะอาดมากๆท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าน้ำดื่มเนี่ยมีความจำเป็นต่อร่างกายเป็นอย่างมากเลย เพราะมันสามารถชะล้างสิ่งที่ไม่ดีในร่างกายของเราออกไปได้นะครับ อย่างเช่นสารเคมีบางชนิดนะครับ ซึ่งสารเคมีบางตัวเนี่ยทำให้เราเกิดอาการแพ้ระคายเคือง บางชนิดนั้นทำให้เรานั้นเกิดฝ้ากระ บางคนก็หน้ามันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สืบเนื่องมาจากสารเคมีบางตัวนี่แหละครับ เอาเป็นว่าเราแต่ละวันเนี่ยควรจะดื่มน้ำมากๆนะครับ เพื่อลดสารเคมีในร่างกายของเรานั่นเอง วิธีที่สี่นะฮะคือการใช้ว่านหางจระเข้ บางคนบอกหางฮิปโปได้ไหมอืมเรื่องของมึงเลยนะครับ ส่วนมากนะฮะเรามักจะได้ยินว่าว่านหางจระเข้เนี่ยเอาไว้รักษาแผลน้ำร้อนลวกแผลพุพองเป็นหนองอะไร แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยว่านหางจระเข้เนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับผิวหน้าเราได้ นั่นก็คือการลดความมันบนใบหน้าของเรานั่นเองนะฮะ ซึ่งการใช้ว่านหางจระเข้ก็ไม่ได้ยากมากมายนะฮะ ให้เอาว่านหางจระเข้เนี่ยมาหั่นเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็แปะให้ทั่วหน้าแล้วปล่อยเอาไว้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วก็ล้างออกนะฮะ และวิธีนี้นะฮะจะได้ว่าเป็นวิธีโบราณที่ใช้สืบต่อกันมาอย่างยาวนานเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญนะครับมันสามารถลดความมันบนใบหน้าของเราได้อย่างชัดเจนเลย วิธีที่ห้านะฮะคือการพอกหน้าด้วยดินสอพอง ต้องบอกก่อนนะครับว่าดินสอพองเนี่ยมีคุณสมบัติช่วยในการดูดซับความมันบนใบหน้าได้เป็นอย่างดีเลยก็ว่าได้นะฮะ นอกจากนี้เนี่ยนอกจากมันจะดูดแล้วเนี่ยมันยังสามารถรักษาอาการหน้ามันของคุณได้อีกด้วยนะฮะเพียงแค่คุณเนี่ยเอาดินสอพองมาบดให้ละเอียดแล้วก็อาจจะเติมน้ำผสมลงไปนิดนึงแล้วก็บดให้มันเข้ากันอะไรแบบนี้จากนั้นก็บีบน้ำมะนาวลงไปสักนิดนึงผสมน้ำผึ้งอะไรแบบนี้นะครับทำให้ส่วนผสมนั้นเข้ากันจนหมดแล้วเอามาทาหน้านะครับแล้วปล่อยเอาไว้ประมาณสิบห้านาทีแล้วก็ไปล้างออกครับจากนั้นนะฮะสังเกตได้เลยครับว่าความมันนั้นมันจะลดลงไปนั่นเองวิธีที่หกนะฮะคือการใช้มะเขือเทศพอกหน้าเรานะฮะรู้จักมะเขือเทศในนามของผักที่เอาไว้ใช้ปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับมะเขือเทศเนี่ยเราเนี่ยมักจะได้ยินบ่อยๆนะครับว่ามันสามารถทำให้ผิวพรรณเราดียิ่งขึ้นถ้าเรากินมากๆอะไรแบบนี้แต่เป็นอันรู้กันครับว่ากินน้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับแต่ถ้ากินมากก็คือกินจนอิ่มอะไรแบบนี้ก็คงไม่ไหวนะฮะปัจจุบันนี้ก็เลยมีหลายบริษัทนะครับนำมะเขือเทศไปสกัดเป็นแคปซูลออกมาเป็นอาหารเสริมให้เรานั้นได้รับประทานอย่างมากมายเลยก็ว่าได้นะฮะแต่สำหรับใครที่งบน้อยนะฮะวันนี้เรามีทางออกให้นั่นก็คือการนำมะเขือเทศนะครับไปฝานเป็นชิ้นบางๆแล้วก็โปะเหมือนกับเจ้าว่านหางจระเข้นั่นแหละครับโดยการโปะไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก่อนนำไปล้างออกนะครับซึ่งนอกจากมันจะลดความมันบนใบหน้าแล้วนะฮะมันยังสามารถทำให้หน้าของเรานั้นมีความกระจ่างใสอีกด้วยใสไม่ใสไม่รู้ครับแต่ที่รู้ๆนะฮะคือสว่างที่สุดในอบตเลยก็ว่าได้ครับวิธีที่เจ็ดนะฮะคือการพอกหน้าด้วยมะละกอสุกมะละกอนะจะว่าเป็นผลไม้พื้นบ้านที่คนไทยอย่างเราๆเนี่ยนิยมนำมารับประทานเป็นอย่างมากนะฮะเพราะนอกจากมันจะช่วยทำให้เรานั้นคลี่คล่องแล้วยังสามารถทำให้เรานั้นมีออร่าออกอีกด้วยนะฮะและนอกจากนี้นะฮะถ้าคุณนำมะละกอสุกเนี่ยไปบดให้เป็นเนื้อครีมและผสมด้วยโยเกิร์ตตามด้วยน้ำผึ้งผสมมะนาวนะฮะจากนั้นนะฮะนำเนื้อครีมเนี่ยมาทาบนใบหน้าและทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับแล้วล้างออกทำแบบนี้ทุกวันครับอย่างต่อเนื่องจะทำให้หน้าของคุณนั้นดูขาวกระจ่างใสไร้รอยตีนการาคาถูกๆอีกด้วยครับใครที่อยากสวยแต่ขี้เหนียวนะครับเลือกวิธีมะละกอสุกไปได้เลยวิธีที่แปดนะฮะคือสูตรไข่ขาวบางคนหำดำอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะวิธีการก็ไม่ยากอะไรมากมายครับเพียงแค่นำไข่นั้นมาตอกใส่ถ้วยแล้วก็แยกไข่แดงไข่ขาวครับเพราะสูตรนี้จะใช้แค่ไข่ขาวเพียงอย่างเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นนะฮะก็เอาไข่ขาวเนี่ย มาทาทั่วบนใบหน้าของเราโดยใช้สำลีเบาๆครับถูๆให้ทั่วหน้าแล้วทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแล้วก็ล้างออกนะฮะจากนั้นให้สังเกตใบหน้านะครับว่ามันกระชับขึ้นหรือเปล่าเพราะไข่ขาวนั้นช่วยแก้เรื่องความมันบนใบหน้าทำให้รูขุมขนนั้นกระชับผิวเนียนใสช่วยกระจัดสิ่งแปลกปลอมที่ค้างบนผิวหนังของเราออกไปด้วยนะฮะวิธีที่เก้านะฮะคือการพอกหน้าด้วยโคลนบางคนถามหมายถึงโคลนขี้ตมข้างบ้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่ครับโคลนที่ว่านี้คือโคลนที่จำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าราคาพอจับต้องได้อยู่นะฮะโดยโคลนพวกนี้นะฮะมีคุณสมบัติก็คือการกระจัดความมันบนใบหน้าทำให้หน้าของเรานั้นดูเปล่งปลั่งออร่าออกอือหือรอยตีนกาไม่มีกระฝ้าลาโลกครับสำหรับใครที่มีขี้ไคลอะไรแบบนี้นะฮะเอาไปขัดได้เลยรับรองว่าออกมาหมดแน่นอนครับวิธีที่สิบนะฮะคือการลดหน้ามันด้วยน้ำมะนาวโดยวิธีการทำก็ไม่ยากนะฮะก่อนอื่นเนี่ยเอามะนาวไปผ่าครึ่งแล้วบีบน้ำมะนาวสักหนึ่งช้อนโต๊ะครับจากนั้นเอาน้ำสะอาดเนี่ยผสมเข้าไปอีกสักสองช้อนโต๊ะ แล้วคนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นเอาสำลีจุ่มลงไปแล้วทาทั่วหน้าแล้วทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วินาทีแล้วล้างออกครับ สูตรนี้นะครับทำแค่ หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นนะฮะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าอย่าทิ้งไว้มากกว่า สามสิบ วินาทีจะทำให้หน้าของคุณนั้นลอกและแพ้ได้นั่นเองครับ และมาถึงวิธีที่ สิบเอ็ด นะฮะคือการใช้ผงหอมศรีจันทร์ โดยผงหอมศรีจันทร์ที่ว่านี้นะฮะสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะฮะอืมห้างสรรพสินค้าอีกมากมายเลยก็ว่าได้ ราคาก็ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทครับ ถูกมากเลยก็ว่าได้ ซึ่งวิธีการใช้ครีมพวกนี้และแป้งพวกนี้นะครับก็ไม่ยากเลยก็คืออันดับแรกคือการทาปกตินี่นะครับ กับอันที่สองก็คือการผสมกับน้ำที่สะอาดมากๆแล้วก็ทาครับ โดยผงที่ว่านี้นะฮะสามารถทาทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนเลยก็ว่าได้ หรือแม้แต่จะพอกก็ได้นะครับตามใจเลย โดยผงหอมศรีจันทร์นะฮะสามารถลดอาการหน้ามัน รวมทั้งฝ้ากระสิ่งแปลกปลอม หรือว่าสารเคมีบนหนังหน้าเราอีกด้วยนะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ละวิธีที่หลายคนขอเข้ามาวันนี้ทางช่องเราไปหาข้อมูลมาให้นะฮะ ต้องขอบคุณข้อมูลจากเว็บ acne jang dot com ด้วยแล้วกันนะครับ กับ สิบเอ็ด วิธีที่แนะนำในวันนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ หรือชอบมากฝากกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าคุณอยากดูคลิปจัดอันดับอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะฮะผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ